สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามเอาไว้นะครับ แล้วก็ อันนี้มาก็ต้องบอกว่าหลายคนบอกคุ้มค่านอนนะฮะ <laughs> ก็คือ ลิเวอร์พูลนั้นบุกไปเอาชนะซันเดอร์แลนด์แดนเนรมิตได้ถึงสเตเดียมออฟไลท์หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยลูกโขกของฟิจิฟันไดนะครับ ประเด็นลิเวอร์พูลยุติ สถิติไม่แพ้ใครในบ้านของซันเดอร์แลนด์ในฤดูกาลนี้เอาไว้ได้นะครับ หลังจากที่ สมแมวเนี่ยไม่แพ้ใครมา สิบสอง นัดในซีซั่นนี้ แล้วก็โดนประตูของเฟอร์จิล นี่คือความพ่ายแพ้ในพรีเมียร์ลีกในบ้านของพวกเขาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แกจะท่องยุทธจักรอยู่ลีกล่างนะครับ ปีนี้ขึ้นมาถ้าว่า ในซีซั่นนี้ ครบหมดแล้ว แพ้ในบ้านกันทุกทีมแล้วนะครับสำหรับทางพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ และนี่เป็นชัยชนะนอกบ้านแบบไม่เสียประตูครั้งที่ ห้า ในฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับนะฮะทำให้อันโด่งอันดับมันก็ขยับขึ้นมา ตอนนี้หลังจากที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองทีมนั้นเนี่ยสะดุดรอนะครับสะดุดเสมอทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ย ลิเวอร์พูลอยู่ที่ หก มี สี่สิบสอง คะแนน ตามหลังเชลซีที่ ห้า อยู่ สอง คะแนน แล้วก็ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ สี่ อยู่ สาม แต้มด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นชัยชนะครั้งสำคัญและผมมองว่าในส่วนของ ยุทธวิธีกลวิธีในการเล่นเนี่ยมันดู smooth ขึ้น แต่จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยพิทิศเอ้ย <laughs> อุ้ยเขายังดีหน่อย บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย All New Suzuki Fronx
Maybe twenty-one yards. Left-hand side of the D. Perfect setup for a right footer. Here it comes, Bruno Fernandes.
ถ้าได้ไปเชียร์ที่สนามคงมันกว่านี้ ไปปะล่ะ
ซื้อลีโอโซดาทัมเบลอร์ลุ้นเชียร์แดงเดือดติดขอบสนามถึงอังกฤษพร้อมรางวัลรวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
นักเตะต้องการทุกกำลังใจ แฟนบอลจากเมืองไทยต้องไปด้วยกัน บีแหลมสิงห์จัดความสนุกประจำปี กับทริปตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์เดินหน้าสู่ปีที่ สิบสอง ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์เจอเบรนท์ฟอร์ด รับศิษยานุศิษย์เก่ามากมายนำโดยเฮนโดและหมีน้อย ชมบรรยากาศอันแตกต่างจากการเดินขอบคุณแฟนบอล สั่งลาก่อนเจอกันใหม่ในฤดูกาลหน้า พร้อมร่วมงานสุดประทับใจ กิจกรรมวิ่งเพื่อแฟนบอล Run for เก้าสิบเจ็ด หนึ่งปีมีครั้งเดียว เที่ยวฟินๆ นอนกินดีๆ ตลอดทริป แปด วัน ห้า คืน บินเอมิเรตส์แอร์ไลน์เส้นทางลิเวอร์พูลสู่ลอนดอน ในราคารวมทุกสิ่งอย่าง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ หนึ่งแสนหกหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สนใจจองด่วน ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สาม สี่ สี่ เก้า หรือ ไลน์ แอด แอท บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี หรือสแกนหน้าจอได้ทันทีเลย ไปไหนกันดีฮะ ต้องไปกับบีแหลมสิงห์นะครับพี่ แฮปแฮปสองร้อย จองเลยนะจ๊ะตัวเอง <laughs>
อย่าลืมมาเที่ยวแอนฟิลด์กับผมครับ ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังค์นะจ๊ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับสี่ประเด็นเหมือนเดิมกับตามหงส์ลงสนามและอย่าลืมนะครับก็ทริปตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ไปพักผ่อนกันในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับที่แอนฟิลด์นะครับแปดวันห้าคืนนอนลิเวอร์พูลสามนะครับแล้วก็ลอนดอนอีกสองครั้งนี้มี British Museum ด้วยนะครับผมจงใจที่จะรังสรรค์ไปเลยเพราะว่าไม่ได้ไป British Museum นานแล้วอย่างน้อยเอ่อครึ่งวันเช้านะฮะเราไปเดินดูของแปลกกันพิพิธภัณฑ์โอ้โหไม่รู้กี่ล้านชิ้นอยู่ในนั้นนะฮะอังกฤษนี่จอมแสบอยู่แล้วนะครับก็จองได้เลยด้านล่างนี้นะครับตอนนี้ครึ่งทริปแล้วนะครับขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ ยังคงสนับสนุนกันเหมือนเดิมก็บอกแล้วครับจัดอีกจนถึงอายุแปดสิบแล้วเลิกนะ <laughs> โอเคมาเริ่มต้นประเด็นที่หนึ่งครับก็คือเรื่องของแบ็คขวาที่น่าตกใจคือแบ็คขวาของลิเวอร์พูลปีนี้แปลกๆหลังจากเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปนะครับในการ ฟรีไม่ได้เซ็นสัญญากันนะครับคอนอร์แบดลีย์พักยาวตลอดทั้งฤดูกาลนะครับเชอร์มี่ฟิมปงได้รับบาดเจ็บ โซบอสไลเกมล่าสุดใบแดงและเมื่อคืนวาตารุเอนโดซึ่งลงมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันสำหรับกัปตันทีมชาติญี่ปุ่น เอ่อเอนโดเนี่ยลงเป็นตัวจริงลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกเลยตั้งแต่ลิเวอร์พูลไปแพ้เชลซี สามหนึ่ง เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนี่เป็นการออกสตาร์ทแค่ครั้งที่สองเท่านั้นภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตนะครับ ก็ ลงแบ็คขวาซึ่งมีปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นประจำของของลิเวอร์พูล เอนโดโดนเปลี่ยนตัวออกโดยโจโกเมสเนี่ยลงมาแทนนะครับเขาบาดเจ็บหลังจากการที่เขาเคลียร์บอล เอนโดเองบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายนะครับข้อเท้าซ้ายอาร์เนอร์ สล็อตประเมินอาการบาดเจ็บว่าค่อนข้างร้ายแรง แต่จำเป็นที่จะต้องเข้ารับการตรวจสอบเพื่อประเมินความรุนแรงของอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งการบิด ของข้อเท้าออกทางด้านนอกอย่างรุนแรงแล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปเนี่ยทำให้เกิดความกังวลว่าอาการบาดเจ็บเนี่ย ที่ข้อเท้าเนี่ยเป็นข้อเท้าส่วนบนแล้วก็เอ็นยึดข้อเท้านะครับซึ่ง พายโซสเขาเนี่ย ค่อนข้างแม่นยำนะอันนี้ Twitter อันนี้ค่อนข้างแม่นยำประเมินนะครับอาการบาดเจ็บของวาตารุว่า เนื่องจาก speed ความเร็วค่อนข้างสูงแล้วก็การสแกนเนี่ยจึงเป็นส่วนสำคัญในการตรวจสอบเพื่อตัดความเป็นไปได้ของการแตกหักของกระดูกบริเวณขาส่วนล่างโดยปกติแล้วกระดูกน่องเนี่ยซึ่งจะเป็นโครงสร้างที่มีความเสี่ยงในกรณีนี้นะครับ การคาดการณ์หากข้อเท้าแพลงอย่างรุนแรงเนี่ย จะต้องผ่าตัดพัก แปดถึงสิบ สัปดาห์ ถ้ากระดูกน่องหักเพียงอย่างเดียวเนี่ย หกถึงสิบ สัปดาห์หลังผ่าตัด แต่ถ้ามีอาการเอ็นยึดข้อเท้าอักเสบร่วมกับกระดูกหักด้วยเนี่ยจะ สิบสอง สัปดาห์นะครับโอ้โหหนักทีเดียวสามเดือนนะครับ ทีนี้ก็คือต้องเข้ารับการสแกนนะครับเพื่อยืนยันว่ามันเป็นอย่างไรว่ามีความรุนแรงขนาดไหนกับอาการบาดเจ็บในครั้งนี้รอการแถลงเพิ่มเติมนะครับจากสโมสรเพราะฉะนั้นผมขอหยิบอันนี้เป็นประเด็นแรกเลยด้วยความเป็นห่วงหวังว่าอาการบาดเจ็บของวาตารุเอนโดจะไม่เป็นไรนะครับคือเอนโดในเกมนี้ลงแข่งขันแล้วก็ชนะการดวลมากที่สุดถึงเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็เคลียร์บอลได้เจ็ดทีแย่งบอลได้สองเยอะมากวันนี้ทำหน้าที่แบ็คขวาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ข้อที่สองก็คือในเรื่องของสถิติโอ้โหเกมนี้สถิติมันเยอะผมจำเป็นต้องรวบมาเลยนะครับ อย่างเร็วด้วย โมซาร่าครับโมซาร่าแอสซิสต์นะ ลงสนามทั้งหมดเนี่ยยี่สิบหกนัด ยิงได้หกประตูแอสซิสต์เจ็ดครั้งเท่ากับว่าเป็นคนที่แอสซิสต์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลไปแล้วเท่ากับสตีเวนเจอราร์ดนะครับอยู่ที่เก้าสิบสองประตูอเล็กซานเดอร์โนเนี่ยหกสิบสี่ประตูนะครับเป็นอันดับสามนะฮะแล้วก็อลิสันเบเกอร์เมื่อคืนนี้ลงสนามเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเกมที่สองร้อยห้าสิบ เป็นนักฟุตบอลชาวอเมริกาใต้คนที่ห้าแล้วครับที่ทำสถิติสำคัญนี้ในลีกใหญ่ขนาดพรีเมียร์ลีกนะครับเบอร์หนึ่งก็ยังเป็น อันโตนิโอนะฮะ <coughs> ก็ เป็นเป็นปีกของแมนยูนะฮะเบอร์หนึ่งยังเป็นปีกของแมนยูอยู่นะครับนี่คือสถิติที่แฟนฟุตบอลหลายคนเนี่ย happy จริงๆอลิสันเบเกอร์เนี่ยแกเจ็บเยอะนะครับ แกเจ็บเยอะก็เลยทำให้ ไม่ค่อยได้เล่นหายไปเยอะหลายเกมมากนะครับสุดท้ายเนี่ยเมื่อคืนลงไปนี่เป็นไงยิ้มฟันขาวอยู่ข้างหลังนะครับ ซันเดอร์แลนด์กับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ทำสถิติร่วมกันเป็นครั้งที่สี่ในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษที่ starting line up ทั้งสองฝั่งเนี่ย เออไม่มีผู้เล่นอังกฤษเป็นตัวจริงเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ <laughs> นะนี่เหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครั้งแรกเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลกับพอร์ตสมัธเมื่อปี สองพันเก้า นะครับจากนั้นอาร์เซนอลกับเชลซีคู่นี้เหมาะปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ฟูแล่มกับแมนซิตี้เมื่อปีที่แล้วฮะ สองพันยี่สิบห้า นะครับโอ้โหเป็นสถิติที่คนอังกฤษเองก็แอบแบบมองค้อนๆนิดๆนะฮะนี่มันพรีเมียร์ลีกหรือเปล่านะครับ ข้อที่สามครับนี่ต้องบอกว่าเป็นการเล่นอันทรงพลัง ผมคิดว่า จังหวะหลายๆจังหวะของลิเวอร์พูลในเกมเนี่ย ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีแล้วก็แน่นอนแม่นยำการเคลื่อนไหวการวิ่งสนับสนุนซึ่งกันและกันค่อนข้างดีแล้วการได้เห็นฟลอเรียนเวียสคือกุญแจสำคัญในการเล่น combo ในพื้นที่แคบๆเนี่ย มันคือสิ่งที่เราต้องการที่เห็นนะครับ แล้วก็เกิดการ overload เมื่อมีผู้เล่น ตัวเลือกหลายตัวอยู่ระหว่างลาย การเล่นในลักษณะแบบนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้แสดงออกให้เห็นเลย ในซีซั่นนี้นะครับผมว่ามันน้อยมากอ่ะคือถ้าเห็นครั้งสุดท้ายก็คือการเล่นกับเรอัลมาดริดนะครับคือการเคลื่อนตัวระหว่างลายร่วมกันซึ่งกันและกันโดยมีเวียสเป็นจุด หมุดหมายนะครับ การเคลื่อนตัวแบบนี้แหละที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากให้เกิด ตอนนี้มันเกิดเมื่อคืนนี้นะครับก็หวังว่าการ overload วิธีการเล่นแบบนี้เล่นร่วมกันแพ็คร่วมกันแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่อเนื่องเพราะมันมีผล ต่อการป้องกัน มันมีผลต่อผลงานทีมที่โดยรวมแล้วดีเยี่ยมมากนะครับคนที่โดดเด่นจริงๆคือฟลอเรนเวียสครับ เล่นดีมากคือซาร่าเองอาจจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่เหมือนเดิมอะแต่ซาร่าก็เล่นได้ดี และความแข็งแกร่งในช่วงท้ายเนี่ยนะครับเป็นการวัดหัวใจคือบัทดเจ็ดนาทีผมว่าเป็นใครก็ร้องอ่ะเมื่อคืน <laughs> นึกว่าจะโดนอีกแล้ว นะก็ยังช่วยรักษาสกอร์ไว้ได้สิ่งหนึ่งก็คือเฟอร์จิล ฟานไดค์ครับกับอิบราฮิมาโกนาเต้พิเศษมากพิเศษมากนะครับ เอ่อมันเป็นชัยชนะที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรครับแต่เป็นชัยชนะ ครั้งใหญ่ในสภาพสนามที่ค่อนข้างยากลำบากในสถานการณ์แบบนี้นะครับผมว่า ต้องให้เครดิตกับทุกฝ่ายทั้ง นักบอลทั้งโค้ชต้องได้รับเครดิตนะครับเพราะเมื่อคืนถือว่าเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ลิเวอร์พูลเล่นดีในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ การที่เจ้าบ้านเนี่ยไม่เก๋าพอ การขาดกรานิตชาก้าเห็นชัดเลยในสองเกมเนี่ยในการไปเยือนอาร์เซนอลและการเล่นกับลิเวอร์พูลนั่นก็คือมิดฟิลด์เนี่ยการดึงจังหวะนะครับ play ต่างๆเนี่ยมันเร็ว มันเร็วเกินไปแล้วนักบอลรู้ทั้งรู้ฮะว่า cross แบบนี้มันไม่ผ่านก็เตะมันอยู่งั้นและการแจกบอลการกระตุ้น ระหว่างกันเนี่ยของซันเดอร์แลนด์มันหายไปนะครับนี่คือจุดที่ สังเกตเห็นนะครับมันบอลมันไม่มีจังหวะจะโคนนะครับจังหวะมัน มันเร็ว และจังหวะความชัวร์มันลดนะครับปิดท้ายข้อที่สี่ครับอันนี้น่าสนใจคือ squad depth ของลิเวอร์พูลเนี่ย มีการพูดถึงเยอะแล้วเมื่อคืนการออกสตาร์ทด้วยผู้เล่นอายุสามสิบเอ็ดปีขึ้นไปถึงห้าคนเป็นตัวจริงเนี่ย ได้แก่อาริซอนนะครับแอนดรูโรเบร์ตสัน ซาร่าเอนโดแล้วก็ฟานได คือจำนวนผู้เล่นอายุสามสิบเอ็ดปีขึ้นไปมากที่สุดของลิเวอร์พูลเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเจ็ดสิบสามปีที่แล้วนะครับในเกมที่พวกเขาเจอกับอาร์เซนอลในโอ้โหยุค หนึ่งเก้าห้าสาม อ่ะบิลแชงคลีย์ยังไม่มาเลยนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยก็มีทั้งบิลลี่ลิดเดิลบ๊อบเพสลีย์อยู่ในทีมนะครับมีสไปเซอร์มีแลมเบิร์ตแล้วก็โจนส์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เราจะต้องจับตามองในการเสริม squad ของสโมสรในอนาคตอันใกล้นี้เพราะถ้าไม่ทำ พวกนี้อายุมากนั้นเลยนะครับ และอลิสันซาร่าและฟันไดเนี่ยถือว่าเป็นกระดูกสันหลังสำคัญของทีมประตูกองหลังกองหน้านะครับ โรเบร์ตสันกับเอโดโอเคอาจจะเป็น คนที่เป็น support อะนะครับเป็นตัว support ก็คือ backup first team เนี่ยนะครับแต่ก็ยังอยู่ใน first team อยู่ดีนะฮะ เกมต่อไปลิเวอร์พูลจะเจอกับไบรตันครับในศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับตีสามอีกแล้ววันเสาร์นี้เพราะฉะนั้นตีสามวันเสาร์นี้ดู เอฟ เอ ครับกัน คู่แอสตันวิลล่ากับนิวคาสเซิลในถ่ายทอดสด พี พี ที วี ผมจะบรรยายนะครับพอจบคู่นี้ดูลิเวอร์พูลกันต่อ <laughs> แต่ลิเวอร์พูลนี่ก็ถ่ายที่โมโนแม็กซ์นะครับโอเควันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณรถยนต์ซูซูกิครับทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับซูซูกิแล้วก็ขอขอบคุณด้วยกับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่นแล้วก็ตอนนี้โซดาริโอจะนำทุกท่านไปเที่ยวอังกฤษผู้โชคดีไปดูแดงเดือดแต่ถ้าท่านอยากไปพักผ่อนสิ้นสุดฤดูกาลทุกปีปีที่สิบสองกับมือลุงชีพบีแหลมสิงห์ไปด้วยกันนะครับสปอตอยู่ช่วงท้ายเราไปกันหลายที่ครับเขาเรียกว่า พักผ่อนนอนหลับแบบไม่ต้องกระส่ายกระสับเลยครับไปอังกฤษกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ ให้การสนับสนุนแล้วก็ไปกับผมมาโดยตลอดเช่นเดียวครั้งนี้ที่มีการจับจองเข้ามา อพอสมควรแล้วนะครับก็ฝากทุกท่านตัดสินใจไปด้วยกันเกมสุดท้ายลิเวอร์พูลเจอกับ เบรนท์ฟอร์ดแล้วเราจะอยู่ที่ลิเวอร์พูลกันสามวันชุ่มฉ่ำ ช้อปปิ้งยับเลยนะฮะช้อปปิ้งหนักมากคราวนี้ใส่ช้อปปิ้งเต็มเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยอังกฤษกำลังลดราคาของดีๆทั้งนั้น สวัสดีจ้ากดไลค์กดแชร์ไปด้วยเขาอย่างดีหน่อยนะสมแมว นักเตะต้องการทุกกำลังใจแฟนบอลจากเมืองไทยต้องไปด้วยกัน บีแหลมสิงห์จัดความสนุกประจำปีกับทริปตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์เดินหน้าสู่ปีที่สิบสอง ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์เจอเบรนท์ฟอร์ดรับศิษยานุศิษย์เก่ามากมายนำโดยเฮนโดและหมีน้อยชมบรรยากาศอันแตกต่างจากการเดินขอบคุณแฟนบอลสั่งลาก่อนเจอกันใหม่ในฤดูกาลหน้า พร้อมร่วมงานสุดประทับใจกิจกรรมวิ่งเพื่อแฟนบอล Run for เก้าสิบเจ็ด หนึ่งปีมีครั้งเดียวเที่ยวฟินๆนอนกินดีๆตลอดทริปแปดวันห้าคืนบิน Emirates Airlines เส้นทางลิเวอร์พูลสู่ลอนดอนในราคารวมทุกสิ่งอย่าง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทย้ำ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้ ก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สนใจจองด่วน ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สาม สี่ สี่ เก้า หรือ ไลน์ แอด แอท บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี หรือสแกนหน้าจอได้ทันทีเลย ไปไหนกันดีฮะ ต้องไปกับบีแหลมสิงห์นะครับพี่ แฮปแฮปสองร้อย จองเลยนะจ๊ะตัวเอง
อย่าลืมมาเที่ยวแอนฟิลด์กับผมครับ ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังค์นะจ๊ะ